อ่ะพี่ถ่ายคลิปนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ เอ่อคนบ้าหมาบ๊องนะครับ ทางช่องคนบ้าหมาบ๊องและร้อยแปดแชร์นะครับ ตัวสีดำเป็นตัวเมียคือหมาของเรา ซึ่งก่อนหน้านี้พาไปทำหมันแล้วนะครับ ก็เคยทำคลิปไว้ด้วยถ้าไม่เชื่อ แต่ตอนนี้มันโดนเซิงค่ะ <laughs> อะไรวะหมอหมอแกงพี่เหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ พี่ก็ว่าอยู่นะว่าทำไมทำไมทำไมสี่ห้าวันนี้หมาตัวผู้มันมาติดวะ เอา
อ้าวมันหมดอายุได้หรือเปล่า
ไม่ทำหมันหมาทำหมันสัตว์เลี้ยงแมวด้วย ก็คือเอามดลูกออกเลยนะคะ
อ๋ออ๋อมันก็จะไม่มีอารมณ์ทางเพศใช่ไหม
แล้ว แล้วหมอ ประมาณนั้น <laughs> แล้วหมอเนี่ยบอกว่า แล้วหมอมีการถ่ายรูปส่งถ่ายรูปไว้ให้ดูตอนไปรับว่า เนี่ยน้องเป็น เอ่อมดลูกอักเสบใกล้จะแตกแล้วนะคะ อีกนิดเดียวก็จะแตกจะ จะจะตายแล้วอะไรเงี้ย <laughs> What <laughs> แล้วแล้วนี่คือ
อาจจะแบบช่วงแบบ
คือ
ช่วงแบบวิกฤตไงมันก็คิดว่าแบบ
มันงงเหรอ
เออจะไม่เอาตอนนี้จะเอาตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
มันสับสนเหรอ
ใช่ช่วงแบบจะมีชีวิตอยู่ต่อหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ มันทำเป็น หลายเดือนแล้ว เฮ้ย อะไรวะ มันจะท้องไหมคราวนี้ อุ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เรื่องสงครามกูก็เครียดหนักพออยู่แล้วต้องมาเครียดเรื่องมึงอีกเหรอ อ่ะโอเค
ไม่แน่
อ่ะ ก็เดี๋ยวจบคลิปก่อน <laughs> อันนี้คือคือคุยกับน้องอยู่นะนี่นี่ <laughs> คุยกับน้องอยู่แล้วหมาก็หมาที่ทำหมันแล้วเซิงกันก็เลยต้องรีบถ่ายคลิป เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างแปลกแล้วเราก็ต้องติดตามว่าต่อไปน้องจะท้องไหมหรืออะไรยังไง ถ้าท้องก็คือ จะไปโวยวายนะ คุณหมอนะ คืออะไร หมออะไรคะ หมอทำหมันกี่โมงทำหมันกี่โมง <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับ ชอบไลค์ใช่แชร์แคร์ซับนะครับ ไว้พบกันใหม่ <laughs> ไว้พบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ